ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ของอินเดียโบราณ มีเด็กหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่าสิทธารถะ เขาเป็นบุตรของพราหมณ์ผู้ทรงภูมิ ผู้คนต่างเห็นว่าเขาเป็นหนุ่มผู้เฉลียวฉลาด ใครๆก็พูดว่าวันหนึ่ง สิทธารถะคงบรรลุธรรมเช่นเดียวกับนักปราชญ์ทั้งหลาย แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยคำถาม เราศึกษาพระเวท รู้คำสอนของเทพเจ้ามากมาย แต่ทำไมใจเรายังไม่รู้จักความสงบเลย เพื่อนสนิทของเขาโควินทะ มักเห็นสิทธัตถะนั่งนิ่ง มองดูสายน้ำอย่างครุ่นคิด โควินทะเอ่ยถามสิทธัตถะว่า สิทธัตถะ นายมีทุกอย่างที่ใครๆปรารถนา ทำไมยังดูไม่สุข สิทธัตถะตอบโควินทะว่า เพราะสิ่งที่เรารู้มันเป็นเพียงคำของคนอื่น ไม่ใช่ประสบการณ์ของเราเอง แล้วนายจะทำอย่างไร เราจะออกเดินทางเพื่อหาความจริงด้วยตนเอง ไม่ใช่ตามคำของใครแม้แต่คัมภีร์พระเวทก็ตาม คืนนั้น สิทธัตถะบอกกับบิดา เขาจะออกแสวงหาความหลุดพ้นกับเหล่าสมณะ บิดาเงียบไปนาน สิทธัตถะยืนนิ่งอยู่จนฟ้าสาง พราหมณ์ผู้เป็นบิดาจึงกล่าวว่า ไปเถิดลูก หากเจ้าค้นพบสิ่งที่จริงกว่า กลับมาบอกเรา โควินทะเดินยิ้มเข้ามาหาสิทธัตถะพร้อมพูดว่า ถ้าเจ้าไปเราก็จะไปด้วย สองหนุ่มจึงออกเดินทางจากบ้านเกิด ก้าวแรกบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ ณ เวลานั้นเสียงสะท้อนในใจสิทธัตถะได้บอกกับตัวเองว่า ไม่มีใครมอบความจริงให้เราได้ เราต้องเดินทางไปพบมันด้วยหัวใจของเราเอง สิทธัตถะและโควินทะเดินทางไปเข้าร่วมกับพวกสมณะ กลายเป็นชายเร่ร่อนผู้ละทิ้งโลก กินน้อย นอนน้อย ฝึกความอดทนจนร่างกายผ่ายผอม สิทธัตถะเรียนรู้การปล่อยวางสิ่งภายนอก เขาอดอาหารได้หลายวัน เดินเท้าเปล่าบนหินร้อนโดยไม่สะทกสะท้าน แต่ในใจของเขายังไม่พบสิ่งที่เรียกว่าหลุดพ้น เราทำให้ร่างกายสงบได้ แต่ใจเรายังดิ้นรน วันหนึ่ง ขณะเขานั่งหลับตาใต้ต้นไม้ โควินทะเอ่ยขึ้นกับสิทธัตถะด้วยเสียงพูดเบาๆว่า เราเห็นท่านสมณะทำได้ทุกอย่าง แต่ไม่เห็นใครรู้แจ้งจริงๆ สิทธัตถะเห็นด้วยกับโควินทะว่า เพราะพวกเขาเพียงหนีจากโลก แต่ยังไม่ได้พบตนเอง ถ้าการหลุดพ้นคือการหนี เราจะหนีไปถึงไหนกัน สิทธัตถะเริ่มเข้าใจว่าความจริงไม่อาจได้มาจากการทรมานตน หรือการฝืนธรรมชาติ เขาเริ่มคิดถึงสิ่งที่เรียกว่าทางสายกลาง โดยยังไม่รู้เลยว่าคำนี้อีกไม่นานจะมีความหมายใหญ่หลวง เมื่อทั้งสองได้ข่าวว่ามีพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชื่อโคตมะเดินทางมาใกล้หมู่บ้าน สิทธัตถะจึงตัดสินใจจะไปพบพระองค์ บางทีผู้รู้แจ้งคงช่วยเปิดประตูในใจเราได้ โควินทะก็เห็นด้วยกับสิทธัตถะว่า ถ้าเช่นนั้นเราจะไปด้วยกัน แล้วเส้นทางใหม่ก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง สองหนุ่มออกจากสมณะเพื่อพบชายผู้เป็นเตือนรู้แล้ว ณเวลานั้นเสียงสะท้อนในใจสิทธัตถะได้บอกกับตัวเองว่า เราจะไปฟังคำของผู้รู้ แต่จะไม่ละเลยเสียงของหัวใจเราเอง สิทธัตถะและโควินทะ เดินทางมาถึงสวนแห่งหนึ่งที่ผู้คนมากมายมารอฟังธรรมจากพระโคตมะ เมื่อพระพุทธเจ้าก้าวออกมา โลกทั้งใบเหมือนเงียบลง สิทธัตถะมองดูพระพักตร์อันสงบ ไม่ใช่ด้วยศรัทธาแบบคนทั่วไป แต่ด้วยความเข้าใจบางอย่างที่เริ่มแผ่วเบาในใจ หลังการแสดงธรรม โควินทะรู้สึกปลื้มใจจนถึงกับอยากบวชเป็นสาวก แต่สิทธัตถะกลับนิ่งเงียบ สิทธัตถะ พระองค์รู้จริง เราควรอยู่กับท่าน พระองค์รู้แจ้ง แต่หนทางของพระองค์ไม่อาจเป็นหนทางของเราได้ โควินทะถามสิทธัตถะอย่างใคร่รู้ว่า ทำไมล่ะ เพราะความรู้แจ้งของพระองค์มาจากประสบการณ์ของพระองค์เอง เราไม่อาจลอกเลียนความตื่นรู้ได้ เหมือนเราดื่มน้ำจากถ้วยของผู้อื่น มันไม่ดับกระหายในเรา ในเวลาต่อมา สิทธัตถะขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนจากลา พระองค์ตรัสว่า เจ้าฉลาดนักสิทธัตถะ ขอให้รู้ไว้ว่า อย่าหลงในถ้อยคำของธรรม แต่จงมองหาความจริงด้วยหัวใจที่เงียบสงบ สิทธัตถะกราบแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ ข้าจะไปตามทางของข้าเอง แต่จะไม่ลืมรัศมีของพระองค์เลย ในเวลานั้นโควินทะตัดสินใจอยู่กับพระพุทธเจ้า สิทธัตถะจึงเดินทางต่อเพียงลำพัง ขณะเดินอยู่บนเส้นทางริมป่า เขารู้สึกถึงความอิสระครั้งแรกในชีวิต เราไม่ใช่พราหมณ์ ไม่ใช่สมณะ ไม่ใช่ศิษย์ของใคร เราคือสิทธัตถะผู้กำลังเกิดใหม่ เสียงในใจของสิทธัตถะในเวลานั้น บอกกับตัวเองว่า การตื่นรู้ไม่ได้อยู่ในคำสอนของใคร แต่อยู่ในประสบการณ์ของเราเอง